ทุกคนยิ้มนะครับ1 2 3อีกทีครับอีกทีพร้อมๆกันครับ1 2 3
เสียงดังเลยครับ
รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และหัวหน้าทีมเศรษฐกิจทันสมัยครับ
ครับขอบคุณ พี่ธนิตมากนะครับขอบคุณท่านรองผอ.ขอบคุณท่านผอ.บลูเฮ้าส์พี่เมฆ
ค่ะ ตอนนี้ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ได้ลงพื้นที่มาจัดกิจกรรมโครงการบูรณาการเข้าถึงพึ่งได้ใกล้ชิดติดดินค่ะ โดยจัดที่ตำบลบางตลาดอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ค่ะ โดยกิจกรรมโครงการนะคะ เป็นการจัดตั้งศูนย์บลูเฮ้าส์สาขานะคะ ที่เขต 2 จังหวัดฉะเชิงเทราโดยอมรชัยปิ่นเจริญค่ะ เป็นผอ.ศูนย์จังหวัดเขตนี้ค่ะ รวมถึงวัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะคะ ก็มีกิจกรรมดีๆ ที่จะแนะนำและเสนอต่อ ชุมชนที่ตำบลบางตลาดนะคะ หรือในหมู่เกาะลัดของเรานะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผักตบชวา ค่ะ โดยกิจกรรมดีๆของโครงการก็พูดถึงการรับเรื่องราวร้องทุกข์ ช่องทางต่างๆของการรับเรื่องราวร้องทุกข์และวัตถุประสงค์ของการดำเนินงานของศูนย์ผ่านกลไกทั้ง 3 กลไก ทั้งกลไกรัฐสภา กลไกรัฐมนตรี และกลไกพรรคค่ะ
มั่นคงของมนุษย์จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จากกระทรวงพมเหมือนกันนะคะค่ะ
สวัสดีครับ ผมสมชายไพลินนะครับหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำโครงการชลประทานฉะเชิงเทราครับ
อันนี้จากชลประทานนะคะ นี่รู้จักกันแล้วนะคะพี่เมคินนะคะผอ.บลูเฮ้าส์แล้วก็เปิ้ลนะคะอมรชัยผู้สมัครสสในพื้นที่ เอางี้แล้วกันค่ะ พัฒนาสังคมความรับผิดชอบทำ
ผู้ว่าต้องไปประสานงานกับผู้ว่าการบิน ว่าทำยังไง อย่าให้มาแม่น้ำ
ที่จะรับฟังปัญหาครับทีเนี้ยก็อยากให้ลุงป้าน้าอา หากมีปัญหาเนี่ยในเวทีเนี้ยผมอยาก
ดังนั้นพอมาเห็นสภาพปัญหาแล้วเนี่ย ผมก็เลยทำหนังสือครั้งแรกเนี่ย
ผมในฐานะของผู้ในการศูนย์ตัวเรานะฮะวันนี้ก็ มีความสุขมากนะฮะได้มาเจอพี่สมศรีนะพี่ประทีปนะฮะและก็อีกหลายท่าน
ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์สามารถติดต่อมาได้ที่ 02-828-1010 หรือเพจบลูเฮ้าส์ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ค่ะ
ปรบมือให้เปิ้ลหน่อยค่ะ
ได้สะพานก่อนแล้วได้ทำเพื่อ
<laughs>